insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News ยุทธพงศ์ขู่เชือดประยุทธ์ โดนซักฟอกหนักสุด บริหารล้มเหลว ท่าเรือแหลมฉบังเฟสสามล่าช้า ดินยังไม่ถม แฉ กรมทรัพยากรน้ำส่อทุจริต ประวิตรต้องรับผิดชอบ เอางบให้ทหารทำแล้ว เลี่ยงประมูล ทิ้งงานเพียบ กระจายงบลงพื้นที่ผิดปกติ นายยุทธพงศ์จรัสเสถียร สสมหาสารคาม และรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย กล่าวถึงญัตติขอเปิดอภิปรายทั่วไป เพื่อลงมติไม่ไว้วางใจ ว่ามีรัฐมนตรีที่ถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจทั้งหมด สิบเอ็ด คน ครั้งนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม จะโดนหนักสุดเนื่องจากผิดพลาดล้มเหลวในการบริหารราชการแผ่นดิน โดยนายกรัฐมนตรีเป็นประธานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก หรือ อี อี ซี โครงการท่าเรือแหลมฉบังเฟสสาม อายุสัมปทาน สามสิบห้า ปี มีการลงนามไปตั้งแต่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเปิดใช้งานปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะกวาดรายได้กว่า สี่พัน ล้านบาท รองรับการขนถ่ายตู้สินค้าเพิ่มอีก สอง ล้าน ที อี ยู ขนส่งตู้สินค้าผ่านทางรถไฟอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์นายยุทธพงศ์กล่าวว่าโครงการดังกล่าวการท่าเรือแห่งประเทศไทยเป็นผู้ลงทุนก่อสร้างใช้เงินลงทุน สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ ล้านบาทเป็นการลงนามกิจการร่วมค้าและเริ่มทำสัญญาตั้งแต่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในสัญญากำหนดระยะเวลาก่อสร้างให้แล้วเสร็จ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ วัน หรือ สี่ ปีแต่ขณะนี้สร้างมา สอง ปี แต่ท่าเรือยังไม่เป็นรูปเป็นร่าง บ้านเมืองเสียหายเสียโอกาส จึงได้ถามกมธ.งบประมาณ ปลัดกระทรวงคมนาคม ตอบคำถามไม่ได้ว่าเบิกจ่ายไปเท่าไหร่แล้วนอกจากนี้นายยุทธพงศ์กล่าวอีกว่าตนพบความไม่โปร่งใสสอบไปในทางทุจริตของกรมทรัพยากรน้ำในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า งบประมาณทั้งสิ้น ห้าพันสี่ร้อยสามสิบห้า ล้านบาท เพื่อพัฒนา ฟื้นฟู ปรับปรุง ซ่อมแซมบริหารโครงการแหล่งน้ำและระบบกระจายน้ำเรื่องนี้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีต้องรับผิดชอบ เพราะเป็นประธานคณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติ หรือกนช.โดยกรมทรัพยากรน้ำอ้างภัยแล้งของงบกลางจากพลเอกประยุทธ์ตั้งแต่ปี สองพันห้า ร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวม หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม ล้านบาท แต่อ้างว่าหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย มีเครื่องไม้เครื่องมือ มีความพร้อม ใช้วิธีพิเศษโยนให้ทหารไปทำ ไม่ต้องประมูล อ้างเรื่องความจำเป็นเร่งด่วน สี่สิบหก โครงการ ทำเสร็จ สามสิบห้า ที่เหลือทิ้งงาน ส่อว่าทุจริตหรือไม่ ส่วนค่าปรับปรุงแหล่งน้ำ หนึ่งพันเก้าสิบสาม ล้านบาท เอาไปจัดลงจังหวัดยโสธรจังหวัดเดียว สองร้อยสอง ล้านบาท ผิดปกติหรือไม่ เพราะจังหวัดใหญ่ๆ อาทิ นครราชสีมา อุดรธานี สกลนคร บุรีรัมย์และศรีสะเกษ ไม่ได้งบสักบาท ถามว่าสำนักงบประมาณให้ผ่านมาได้อย่างไร จัดงบไม่เป็นธรรม ส่อไม่โปร่งใสแน่นอน แล้วจังหวัดอื่นไม่แห้งแล้ง ไม่เดือดร้อนหรือ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกรุงเทพธุรกิจ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ